ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muad Fuen der นะครับ ตอนนี้ช่อง Muad Fuen der ก็จะออกตรวจตรานะครับ ความสงบเรียบร้อยรอบโคกหนองนานะครับ เวลาขณะนี้ 21 นาฬิกา 21 นาทีนะครับ ไปด้วยกันนะครับ ไปกับช่อง Muad Fuen der นะครับ เราก็จะออกไปกับลาเต้นะครับ ตอนนี้นะครับ ครับ เราก็เดินไปตามถนนลูกรังที่จะออกไปทางหลวงชนบท สน. 4068 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเดินโค้งมานะครับ ค่อยเดินโค้ง เราต้องออกไปด้านโน้นก่อนนะครับ แล้วค่อยโค้งมา นะครับ ที่ส่องไปนั้นก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ สมพรนะครับ ปากนะครับ นี่ก็ร้านป้าคำใส ร้านปู่ปาริจิต ร้านน้องปุ๊แม่น้องเหมียวนะครับ ร้านแอนแฟมิลี่ แล้วก็ร้านทีพีสกินนะครับ ตัวนี้ก็จะมืดหน่อยนะครับ เราอาศัยไฟแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ ทางด้านนะครับ องค์ปู่ก็จะมืดหน่อยนะครับ นี่รั้วนะครับ ปิดไว้แล้วนะครับ รั้ว เดี๋ยวเราจะส่องไฟนะครับ ขึ้นไปยังนะครับ ฐานองค์ปู่นะครับ นี่นะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นนะครับ ถนน นี่นะครับ ถนนทางหลวงชนบทนะครับ สน. นะครับ 40 นะครับ 68 นะครับ เราก็ไปถึงถนนแล้วเราก็จะไปทางทิศเหนือนะครับ ไปทางทิศเหนือ เราก็จะไปทางทิศเหนือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนทางหลวงชนบท สน. 4068 นะครับ 4068 นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ ถนนนะครับ ทางนี้ นี่ครับ นี่เราก็เดินอยู่บนทางหลวงชนบท สน. 4068 นะครับ นี่ก็จะเป็นองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ที่มีแสงไฟส่องสว่าง เราก็จะไปทางหอพระนะครับ หอพระ นี่นะครับ หอพระ อันนี้ก็จะเป็นหอพระพุทธรูปนะครับ นี่ก็จะเป็นหอพระพุทธรูป พระพุทธรูปนี้เราอยู่หันหลังนะครับ หันหลังใส่ถนนนะครับ หันหลังใส่ถนนทางหลวงชนบทนะครับ สน. 4068 นะครับ นี่พระพุทธรูปนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ปางนั่งสมาธินะครับ ก็จะมีพระพุทธรูป ตอนนี้เราก็เดินมาทางหอพระนะครับ ก็จะมีนะครับ พระพุทธรูปปรางนี่นะครับ ก็จะมีปาง อันนี้ปางปราบมารนะครับ นี่ก็จะเป็นปางพระมหาจักรพรรดินะ ก็จะเป็นปางประทานพรนะครับ นี่ก็องค์นี้มาใหม่นะครับ ก็จะเป็นปางนะครับ ปางนั่งสมาธินะครับ นี่นั่งสมาธิ แล้วก็ยกมือขึ้นปางพร อันนี้เป็นปางนั่งสมาธินะครับ นี่ก็จะเป็นปางปราบมารนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ เราก็จะออกตรวจตามาถึงบริเวณนะครับ ศาลาบัวชมพู เพชรชมพู พลอยชมพูนะครับ นี่ก็จะเป็น อันนี้ก็พระพุทธรูปนะครับ เราก็ออกนะครับ ตรวจตรามาถึงศาลาหอพระพุทธรูปนะครับ ทั้งสี่องค์ นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ นี่ก็จะเป็นองค์ปู่ นี่นะครับ องค์ปู่ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ นี่ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นแม่สุรพีสุรภานะครับ แล้วก็พ่อปู่ยศสุวรรณนาคา นี่นะครับ ประดิษฐานอยู่ตรงโพนต้นค้อนะครับ โพนต้นค้อนี่นะครับ เงียบนะครับ เงียบ ด้านนั้นก็จะเป็นนะครับ อันนั้นก็จะเป็นพระพรหมนะครับ พระพรหมแล้วก็ศาลตายายนะครับ ศาลตายาย แถวนี้ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นลานปู่นะครับ ลานปู่ ตรงลานปู่นะครับ แล้วก็เป็นโดมนะครับ มืดตึ๊บนะครับ โดมนะ โดมนี่มืดตึ๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นปู่จำลองนะครับ ปู่จำลอง เราจะเปิดไฟไว้นะครับ เปิดไฟ เพราะว่ามันมืดซะเหลือเกินนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นองค์ปู่ปาริจิตนาคราชจำลองนะครับ อยู่ที่ศาลาทรงไทย เราจะไปดูทางร้านค้ากันนะครับ ร้านค้า เราต้องเข้าด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็น เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับ อันนี้เปิดไว้ ตัวนี้ก็ออกนะครับ ดูความเรียบร้อยนะครับ ความเรียบร้อยบริเวณองค์ปู่นะครับ ด้านนู้นสงสัยจะเป็นอะไรเนาะนะครับ โน่นนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้า อันนี้ก็จะเป็นคลองระบายน้ำนะครับ มาทางคลองระบายน้ำครับ ตัวนี้ท่านก็ออกตรวจตรานะครับ อยู่กับช่อง Muad Fuen der นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่นะครับ ตรงบริเวณตรงกับเส้นหน้าพระพุทธรูปพอดีนะครับ หน้าศาลาหอพระนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านสมพรปากนะครับ สมพรปาก นี่ก็จะเป็นร้านป้าคำใส ร้านปู่ปาริจิต นี่ก็จะเป็นร้านปุ๊แม่น้องเหมียวนะครับ ตัวนี้ก็น้ำไหลนะครับ น้ำไหลตามร่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนร้านค้านะครับ โซนร้านค้านะครับ โซนร้านค้า นี่นะครับ นี่ก็เป็นองค์ปู่ปาริจิตนาคราช นี่ครับ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็อยู่ร้านป้าคำใส ลานปู่ปาริจิตนะครับ เราก็จะสแตนด์บายอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาขณะนี้ก็คงจะนะครับ 3 ทุ่มครึ่งหรือเกือบ 4 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ออกตรวจตรานะครับ อยู่กับช่อง Muad Fuen der นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง Muad Fuen der ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ